ช่วงเช้าชวนชมวันนี้ค่ะลูกหนูพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ นิทรรศน์รัตนโกสินทร์นะคะ หรือว่าพิพิธภัณฑ์รัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ เป็นการรวบรวมเกี่ยวกับกรุงรัตนโกสินทร์เอาไว้ทั้งหมดนะคะ ส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างตามลูกหนูเข้าไปเลยค่ะ นิทรรศน์รัตนโกสินทร์ตั้งอยู่บริเวณถนนราชดำเนินกลาง ติดกับลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์เริ่มเปิดให้บริการเมื่อเดือนมีนาคมปี 2553 เป็นอาคารสูง 4 ชั้น บริเวณชั้น 2 และ 3 เป็นพื้นที่ของห้องนิทรรศการ โดยแบ่งออกเป็น 7 ห้อง ส่วนด้านบนสุดเป็นจุดชมทิวทัศน์มุมสูงค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือคุณทรายนะคะ เป็นประชาสัมพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะคุณทรายนะคะก็จะพาลูกหนูนะคะ เข้าชมนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ด้านในนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นนิทรรศการทั้งหมดเลยใช่ไหมคะกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เรียนเชิญด้านนี้เลยค่ะ
เริ่มต้นด้วยการชมห้องรัตนโกสินทร์เรืองโรจน์ที่นำเสนอการเริ่มสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ผ่านสื่อผสม4มิติ ชัดเจนทั้งภาพเสียงและสัมผัสค่ะ เมื่อชมเสร็จเดินออกมาจะพบกับห้องเกียรติยศแผ่นดินสยาม กล่าวถึงความสง่างามของพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม รวมถึงชมกิจกรรมสาวชาววังในเขตพระราชฐานชั้นใน เขตต้องห้ามสุภาพบุรุษเข้าออกค่ะ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับการแสดงมหรสพก็มีนะคะ จัดแสดงอยู่ในห้องเรืองนามมหรสพศิลป์ แสดงมหรสพสำคัญ และการละเล่นต่างๆ ผ่านมุมมอง 360 องศา อีกทั้งมีการฝึกเชิดหุ่น และเรียนรู้ภาษาท่าทางโขนอีกด้วยล่ะค่ะ ส่วนในห้องสง่าศรีสถาปัตยกรรม เป็นการชมวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงในแต่ละสมัยของสถาปัตยกรรม ไม่ว่าจะเป็นวัง วัด บ้านโดยในการชมวิดีทัศน์ต้องออกแรงในการชมสักนิดนะคะ อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ถัดมาเป็นการชมวิถีชีวิตทำกินและความเป็นอยู่ของ 12 ชุมชน ในห้องดื่มด่ำย่านชุมชน เพียงก้าวเท้าไปยังจุดต่างๆ ก็จะมีกราฟิกขึ้นเพื่อนำไปสู่เรื่องราวของแต่ละชุมชนค่ะ นี่จะเป็นห้องฉายภาพใช่ไหมคะ
จะเป็นการถ่ายภาพด้วยกล้องโบราณนะคะ โดยเราจะพาไปเที่ยวรอบๆเกาะรัตนโกสินทร์กันค่ะ
ค่ะ
การถ่ายภาพเสร็จแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้รับภาพใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปชมภาพทางด้านในค่ะ
ค่ะ
โดยเราจะดัดแปลงเป็นการ์ตูนแอนิเมชันพาไปเที่ยวรอบๆเกาะรัตนโกสินทร์กันนะคะ
อ๋ออย่างนี้ และนี่คือทั้งหมดของช่วงเช้าชวนชมนะคะ ครั้งหน้าจะพาไปชมอะไรอีกต้องคอยติดตามนะคะ วันนี้ลูกหนูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ